และ 062-548-3999 นะคะ วันนี้ก็ให้ดูการขึ้นทรงใช้หวีนะคะ หวีเขาเล็กนะ โดยช่างเอ็ม นะคะห้วยขวาง พอดีไม่สามารถ ให้ดูใบหน้าได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเกลานะคะ เกลาผมบิดๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นิดหน่อยอันนี้จะบิด
ตรงนี้มันดูเข้มไปนิดนึงใช่ไหม นั่นแหละแนบยกรอยขึ้น ออกไป2 มิล2 มิล
แยกยกแล้วก็ลอยนะคะ การตัดโดยใช้หวีนะหวีเขาเล็กเขาใหญ่นะคะ ก็จะใช้ความชำนาญ
ทีนี้ตัวช่วยเธอไปเอารองฟันเบอร์หนึ่งมา
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดี
เอา ไปเก็บเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นิดนึง
แถม ใช้ฟันรองเบอร์ 1นะคะ เก็บงานนิดหน่อย
เธอหาแปรงมาปัดด้วย เอาแปรงมาเอาแปรง
ก็ไถตามกรอบทรงนั่นแหละค่ะ
กระเป๋าโดเรมอนมีทุกอย่างเลย เอาไป ที่ ใช้อะไรใช้เบอร์หนึ่งช่วยใช่ไหมครับ ช่วยตรงไหนครับตรงเนี้ยตรงบริเวณจอนอ่ะข้างล่างอ่ะ ไม่ใช่ นั่นแหละอย่าให้มันย่นอย่าให้หนังย่นดึงหนังนิ้วโป้ซ้ายอยู่ข้างล่าง ถูกต้อง ดีนั่นแหละสไลด์สไลด์ นั่นแหละค่อยๆนะเรา ถ้าเราอยากจะเก่งเรื่องหวีเล็กใช่ไหม เราก็อะไร ขึ้นทรงด้วยหวีเล็กเยอะๆเลยแล้วค่อยมาอะไร ใช้รองฟันช่วย ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งอ่ะช่วยในการอะไร ช่วยในการเก็บรายละเอียดเนี่ย พอเรา ชำนาญ ช่ำชองโชคโชน เราก็อะไร เราก็จะใช้รองฟันก็ได้จะใช้หวีก็ได้ ได้หมดเลย แต่ถ้าตัดรองฟันก็ไม่อยากจะใช้หวีแล้ว ถ้าขึ้นทรงด้วยหวีก็ไม่อยากจะใช้รองฟันแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะ นั่นแหละ นะ ก็คือรองทรงต่ำนะพยายามถ้าตัดนวลคืนเป็นธรรมชาตินะ เราตัดอะไร ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งเท่านั้นนะถ้าใช้ 0.5 มันจะจางไปใช่ไหมครับช่างเอ็ม มันจะไม่เห็นขอบมันจะไม่เห็นความคมของ บริเวณตีนผมไงที่กันขอบกันจรเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นมันจะลางไง เพราะฉะนั้นให้มันคงไว้อยู่แค่ เบอร์หนึ่งก็พอเดี๋ยวใช้มุมด้านซ้ายเข้า นั่นแหละตัวนี้มันเข้มไปใช่ไหมตรงนี้นั่นแหละ ดี ตรงนี้ เห็นดำไหมเธอถอยหลังมานี่ถอยมานี่ถอยมานี่เธอเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหม
มันไม่เข้าแล้วน่าจะเป็นฟันปลาเนาะ
มันจะ จางๆนิดนึง
น่าจะเป็นฟันปลาไหมตอนมันไม่เข้าแล้ว
เออเอาไปเอามาฟันปลามา จะทำอะไรก็ทำเอาที่ชอบที่ชอบ
ไม่เข้าไม่ได้
ล้วงเหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะครับ เอารีบนะครับนั่นแหละ รีบพอยนะ ผมบอกใบนะลูกศิษย์คนนี้นะครับเขาอยู่แถว เซ็นทรัลพระราม 9นะไปหาเขาได้นะเขาตัดผมไม่แพงครับหัวละ850 บาท
อืม
แต่50 บาทนี่ค่าอะไรครับเนี่ย ค่าสมัครสมาชิกหรือเปล่า
ถ้ามันลึกไปไหม
เขาเพิ่งบอกจะขยี้เยอะ
อ้าว
เอาพอสมควรสมควร เธอจะขยี้ให้มันแหว่งเลยยังไง เอาแค่สวยก็พอปล่อยผ่าน
โอเค
เป็นไงถูกใจไหม
ขอดูบ้างค่ะ
ไม่ต้องเรียนแล้วมั้งไอ้ รองทรงกลางหรือรองทรงต่ำทรงอะไรนั่นน่ะตุ๊กตาไม่ต้องเรียนมั้ง ก็ตัดได้ดีขนาดนี้
นิดเดียว
แต่มันก็แปลกเลยเนาะเป็นทรงที่ไม่ค่อยมีคนตัดแต่พอตัดแล้วมันหน้าเต็ม
ตัดแล้วมันเป็นไง
ดี
ตัดแล้วดี
แต่มันไม่ค่อยมีคนตัด
เอ้ามันอยู่ที่ว่า
แต่พอเวลาที่ลูกค้าเดินข้างนอกถนนอ่ะ มันเห็นแล้วมันดีอ่ะ
มันดีใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเคสบายใจยัง
แต่ว่าแบบรองทรงสูงอ่ะมันสวยตอนตัดเสร็จ
อืม
แต่พอเวลาเดินข้างนอกมันไม่ค่อยสวย แต่รองทรงต่ำอ่ะมันไม่สวยตอนตัดเสร็จ
อืม อืม
แต่ไปเดินอยู่ข้างนอกมันสวย
เพราะมันไม่มีใครตัดใช่ไหมมันก็เลยโดดเด่นก็
และ
ไม่เชิงนะคะมันเป็นเหมือนร่วมสมัยระหว่างเอาความเก่ากับความใหม่มารวมกัน
ดูสวย อืม
เอาเป็นเพจเอ่ย
มาปัดเสร็จผมนะปัดเสร็จผมนะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดลอง
จับแป้งมือซ้ายอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ย
ทรงสูงอ่ะมันเป็นสมัยใหม่แต่ว่า
ทั่วไป
มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยหล่ออะแต่ลองอ่ะถ้าตัดแบบเนี้ยพอเวลาตัดเสร็จมันไม่ค่อยสวยเนาะ
ไม่สรุปแล้วคุณชอบคนหล่อไหม
ไม่หมายถึงผมอาจารย์
อ๋อมันถึงผมเหรอ
ผม
อาจารย์นี่จะนอกเรื่องอยู่เรื่อย
ผม
พอแล้วพอแล้วเลิกสวยแล้วพอเลิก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 พอ
มันดีนะมันดี
ช่างเอ็มตัดสวยนะ
มันดี
พอพอพอเลิกเลิก
เห็น
นวล
ตอนที่หนูทักหาอาจารย์หนูก็ว่าทรงนี้แหละถามว่าเขาตัดยังไงอ่ะหนูว่า
<laughs> อยากตัดตรงนี้
ใช่ เขาตัดยังไงเขาซัดขึ้นไปมันยังเป็นรองทรง
มันสูงเกิน
ต่ำ ใช่
ต้องทำให้มันอยู่ในกรอบของหนึ่งหน้าหวีเล็กถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็ใสมากก็ไม่ได้
กรอบทรงอ่ะ ใช่กรอบทรงอยู่นี่วิ่งมาที่มันเนี่ยเป็นรูปตัวยูเนี่ย
ใช่
ทุยก็ต้องชัดด้วย นี่ จะไปแข่งขันไหมแข่งขันตัดรองทรงต่ำไหม
อืม ไปรับใช้ชาติหนูดีแล้วอาจารย์
ไปรับใช้ชาติดีกว่าอยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่ก็ สอบถามเรียนเข้ามานะ 0819856234 และ 062-548-3999 นะสุดท้ายให้ช่างใหญ่จบจนได้ใช่ไหมเนี่ย
ที่ว่าตัดได้ผมเพราะว่าเราอาจารย์มา ปีหนึ่ง จะดูอาจารย์มาประมาณ
จบไปแล้วรอบนึง
จบไปแล้วรอบนึง
ใช่
จบไปแล้วรอบนึงอันนี้จบรอบสอง
เอาจบรอบสองหลายจบเหลือเกิน
ถ่ายรูปไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย